สวัสดีครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับ full body หรือว่าเล่นทั้งตัวไปกับผมเนี่ยนะครับ ประเมินตัวเองให้ดีนะครับ ว่ามีแรงแค่ไหนนะครับ พื้นฐานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเอาโปรแกรมที่ผมเล่นเนี่ยมาแจกอีกละกันนะครับ แจกไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเก่ง จนกว่ารูปร่างจะเปลี่ยน ไม่อย่างนั้นผมจะไม่หยุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสู้ไปด้วยกัน โอเคไหม มีพื้นฐานยังพอเล่นเวทเป็นนะครับ เคยออกกำลังกายมาก่อนเอาลองดูนะครับ ไขมันทุกส่วนในร่างกายเนี่ยที่อยู่ตามซอกตามขาตามเหนียง เดี๋ยวเราจะจัดการมันให้หมด เอามันออกให้หมด เอายังไงนะครับ โดยการใช้พลังงานแคลอรี่นะครับ โดยการเคลื่อนไหวนะครับ จะโซน หนึ่ง สอง สาม ได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันนะครับ ท่าที่ หนึ่ง ผมจะเล่นอะไรนะครับ ผมจะเปิดด้วยหัวไหล่ก่อนนะครับ ซึ่งบางคนไม่ได้ต้องการหัวไหล่ที่ใหญ่ ผมก็เช่นกัน แต่ว่าผมใช้หัวไหล่เยอะนะครับ กีฬาทุกอย่างที่เราเล่นเนี่ยใช้หัวไหล่เยอะ เทนนิส แบดต่างๆ เพราะฉะนั้นไหล่จึงเป็นความสำคัญมากๆในการฝึกนะครับ เพราะหน้าอกเวลาจะเล่นอกก็ต้องใช้ไหล่ เล่นหลังก็ต้องใช้ไหล่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเปิดด้วยท่านี้นะครับ หนักที่สุดเอาให้จบประมาณ สิบสอง ครั้งนะครับ ห้า เซตนะครับ ลองฝึกดูนะครับ dumbbell shoulder press ลงมากลางกว้าง ดันขึ้นแทงเป็นสามเหลี่ยมนะครับทำให้ได้สัก ห้า เซตนะครับ ผมจะเล่นประมาณ สิบห้า ครั้งหรือ สิบสอง แถวๆนี้นะครับ ท่าที่ สอง ผมจะฝึกแกนกลางลำตัว ซึ่งเป็นท่าที่ผมไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ไม่ค่อยชอบเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ชอบเราก็ต้องฝึกบ้าง ไม่อย่างนั้นเราจะเพิ่มทักษะหรือว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยไม่ค่อยได้นะครับ barbell deadlift นะครับ ข้างละ ยี่สิบมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซ้ายขวา ยี่สิบ ก็ สี่สิบ รวมบาร์อีก ยี่สิบ ก็ หกสิบ นะครับ น่ารักน่ารักไม่ต้องเล่นหนัก เล่นฝึก strength ความแข็งแรงนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ได้ต้นขาด้านหน้านะครับ quadriceps hamstring แล้วก็ lower back หลังล่างนะครับ แกนกลางทั้งหมด เพราะฉะนั้นใครอยากแข็งแรงแบบนักกีฬาลองฝึกดูนะครับ สิบห้า ครั้ง สี่ เซต ห้า เซตได้ดูนะครับ ถ้าอันนี้จะพัฒนาทักษะด้านการวิ่งของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมจะวิ่ง ผมต้องมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง แบบนักกีฬาย้ำ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใหญ่มากนะครับ เล่นด้วย goblet squat นะครับ ถือดัมเบลทั้งสองข้างแล้วย่อลงโดยที่จะใช้เข่ากับข้อศอกเนี่ยเป็นตัว save หรือตัวหยุดนะครับดัมเบลนะครับ squat ทำยังไงก็คือทำอย่างนั้นง่าย ๆ เลย ใครไม่ไหวไม่ต้องถือน้ำหนักนะครับ ผมจะเล่นแบบฝึก endurance นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเล่นเยอะนิดนึงนะครับ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ห้า เซตนะครับ ใครจะเล่น สาม ก็เล่นแต่ผมจะเล่น ห้า เซตนับง่ายดีนะครับ ร้อย ครั้ง น้ำหนัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลนะครับ ท่านี้เราจะฝึกหัวใจนะครับ ไม่ได้เน้นกล้ามอกมากมาย แต่จะเน้นความต่อเนื่องนะครับ ผมจะพักแต่ละท่าเนี่ยไม่เกิน สามสิบ วินะครับ วิดพื้นง่ายๆ ไม่ต้องระดับต่ำนะครับ push up กว้างเท่าระดับหัวไหล่ นิ้วทั้งสองข้างชี้ไปข้างหน้า ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกลองฝึกดูนะครับ เวลาเล่นเนี่ยพยายามลงให้มุมลึกที่สุด แตะพื้นไปเลย ยี่สิบ ครั้ง ห้า เซตนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนี่คือโปรแกรมของโค้ชไม่ใช่อาจจะอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนก็ได้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ backward หลังทำไมต้องเล่นท่านี้ เวลา forward มันง่ายมันเห็นข้างหน้านะครับ ฝึกบ่อยแล้ว กล้ามเนื้อส่วนนี้จะแข็งแรง แต่ backward มันมองไม่เห็น มันต้องกะหรือว่าคาดเดาเวลาก้าวไปข้างหลัง เพราะฉะนั้นจะใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างมากกว่านะครับ ก้าวไปยาวๆ เวลาพลาดเราก็คุกเข่าได้เห็นไหม ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะฝึกมัดที่ผมด้อยนะครับ เพราะฉะนั้นมัดของผมกับของคุณไม่เหมือนกันนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ผมจะถือดัมเบลประมาณหนึ่งไม่ต้องหนักมากนะครับ สิบ กิโล เพราะฉะนั้นผมถือน้ำไม่หนัก ผมจะเล่นจำนวนครั้งที่เยอะ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับ ซ้ายขวานับหนึ่งนะครับ ใครไม่ไหวนับทีละข้างก็ได้ ซ้าย หนึ่ง ขวา สอง ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ขึ้นอยู่กับโครงสร้างร่างกายแต่ละคน เห็นไหม เพราะฉะนั้นถึงจะต้องทดสอบร่างกายก่อนจะมาเจอโค้ชนะครับ ท่าต่อไปท่าอะไรเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ คิดก่อน อ่า น่าจะเป็นท่า อ้อ ใช้ kettlebell นะครับ sumo and shoulder press นะครับ overhead ขึ้นไปเห็นไหม ขาด้านในก้นแล้วก็หัวไหล่แขนนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ได้เน้นกล้ามเนื้อใหญ่มากมาย เน้นกระชับฟิตแล้วก็ firm นะครับ เล่นทั้งตัวนะครับ total body เห็นไหม หลักๆผมจะใช้กล้ามเนื้อ core muscle ก็คือแกนกลางร่วมด้วยเสมอ ทำไมนะครับ บางทีเวลาเราวิ่งขึ้นเขาเนี่ย เราเราก็จะมีมุมที่ปวดหลัง เวลาปั่นจักรยานนานๆนะครับ สุวรรณภูมิเราก็จะมีมุมที่ปวดหลังเหมือนกันนะครับ มันยังแข็งแรงไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกร่วมด้วยนะครับ บางทีเราไม่มีวันฝึกแกนกลางเลย เราก็จะมีวันเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เล่นแยก เล่นชิ้น แกนกลางเราจะลืมให้ความสำคัญนะครับ ลองฝึกท่านี้ดูนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ก็ใช้ดัมเบลนะครับ ใช้อะไรก็ได้ ลูกบอลก็ได้หมดเลยนะครับ slam ball นะครับ ท่าสุดท้ายเขาเรียกว่านะครับ one arm kettlebell swing นะครับ ไม่ต้องทำตามก็ได้ทำสองมือก็ได้ ผมจะใช้ท่านี้นะครับ เพื่อฝึกหลังล่างนะครับ lower back ท้อง ขา ไหล่ เห็นไหม ทั้งตัวนะครับทำไมถึงชอบให้ลูกค้าเล่น เพราะมันเหนื่อยแล้วมันไม่มีแรงกระแทกดี และที่สำคัญมันจะแยกประสาทซ้ายขวา coordination ได้ดีนะครับ คนที่แยกซ้ายขวาไม่เก่ง balance ไม่เก่ง หรือว่า control กล้ามเนื้อแยกชิ้นไม่ได้นะครับ ต้องฝึกท่านี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โปรแกรมพวกนี้ผมจะเล่นประมาณ หกสิบ นาทีต้องถึงมือใหม่นะครับ ลองฝึกดูนะครับ สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ สู้ๆนะ